มีประธานมาแล้ว verb เนี่ยจักสิเติม s หรือบ่เติม s เธอเคยเห็นมันบ่ในข้อสอบอ่ะให้เธอจำเอาไว้ว่าถ้าประธานมีหนึ่งคนให้เติม s หรือเป็น verb ที่เติม es ที่ verb เพราะว่าอย่างย่านประธานเหงา
อืม
ย่ามเข้าไปงานอย่างนี้ประธานยางสิมีผู้ที่ตาม
อืม
ประธานสิเหงาไง เออ อันนี้คือกัน ก็เลยให้ผู้ที่ตามเดี๋ยวไปตามที่ verb ไง
อืม
เออ อย่างเช่นประโยคว่า
ต้องเติม
ชาชื่อเธอเนี่ย ชา ถ้าจะบอกว่า ชา run ชาวิ่ง ชา run ชา run จังสิผิดได้นี่
อืมต้องเติม
ชาประธานผู้เดียว เห็นบ่ประธานผู้เดียวเหงาเลยบ่มีเลมูเล่นก็เลยเติม s ชา runs
อ๋อ
เข้าใจยัง
เข้าใจ
หรือถ้าจะบอกว่า they play ถามว่า they play ถูกหรือยัง
ยังต้องเติม s
ทำไมถึงเติม s
เพราะว่าอันนี้ไงมีประธาน
ประธานมีกี่คนก่อน
หลายคน
เติมทำไม ประธานมีเพื่อนแล้วไม่ต้องเติม s ค่ะ
อ๋อ
อ่ะ ดอกจันอีก
โอ้ยทำได้แล้วสัตว์เรื่องนี้น่ะทำได้แล้วเข้าใจแล้ว
เออ ถ้าประธานมีมากกว่าหนึ่งคน ก็คือไม่ต้องเอาเพื่อนไป
ไม่ต้องเติม
ไม่ต้องเอา s ไปเติม